เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ปี 2567 นี้ เราก็จะมาส่องชุดนางสงกรานต์กับเหล่าดาราเซเลบคนดังของเรากันนะคะ ว่าจะสวยวิจิตรงดงามขนาดไหน เรามาชมกันเลยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเหล่าคนดังดาราที่สวยอย่างไทยและสวยดุจนางในวรรณคดี ก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ ว่าใครสวยที่สุดและเหมาะที่จะเป็นนางสงกรานต์ขวัญใจมหาชนของเราในปีนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ